ไว้นะเดี๋ยวจะถามนะข้อแรกก็คือ หมั่นทำความดี หมั่นทำความดีนักเรียนอยู่แล้วทราบอยู่แล้วใช่ป่ะความดีทำยังไง <laughs> ความดีทำยังไงลูก ทำยังไงไม่ให้มันเดือดร้อนตัวเองแล้วก็ไม่ให้เดือดร้อนผู้อื่น นะอยู่ในกฎในเกณฑ์ อยู่ในโอวาท ของ พ่อแม่ของครูบาอาจารย์เป็นเด็กที่ดีเนี่ยอันนี้คือหน้าที่ของ นักเรียนทุกคนนี่ก็เรียกแค่นี้ทำความดีละไม่อิสระเกเรตั้งใจเรียนหนังสืออะไรพวกนี้ นะก็คือหมั่นทำความดีสอง รู้รักหน้าที่ รู้รักหน้าที่เป็นยังไง นักเรียนมีหน้าที่อะไรณปัจจุบันหนึ่ง อันแรกเรียนหนังสือ ใช่ป่ะ เป็นนักเรียนที่ดีเรามีหน้าที่เป็นนักเรียนเราก็ต้องตั้งใจเรียน กลับไปบ้านมีหน้าที่เป็นอะไร เป็นลูกสิใช่ไหมแล้วเราจะทำยังไงต่อพ่อแม่ อุปการีของเรา นะเราก็ต้องเชื่อฟังนะอย่าเป็นเด็กดื้ออย่าเป็นเด็กไม่ดีเราต้องมีหน้าที่ของเราอยู่แล้วนี่หน้าที่เอาสองอย่างแค่นี้พอละ นะที่บ้านกับที่โรงเรียนทำให้ดีแล้วกันนี่เขาเรียกว่ารู้รักหน้าที่ อันที่สาม มาสองข้อแล้วอันแรกมันทำความดีรู้รักหน้าที่อันที่สาม สามัคคีกันไว้ สามัคคีกันไว้ นะก็คือ นะเราอยู่ร่วมกัน นะโรงเรียนเดียวกันเจอหน้ากันทุกวันมีอะไรเราก็จะต้องทำร่วมกัน เลิกพ้องกันนี่ก็เรียกว่าเป็นการสามัคคี ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะช่วยเหลือเพื่อนๆนะเอื้อเฟื้อกันช่วยเหลือกัน มีอะไรก็ทำร่วมกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน นะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการสามัคคี สามข้อแล้วนะ จำได้ไหมอะไรบ้าง ฮะสามข้อแล้วจำได้เปล่า มีสี่ข้อเอาแค่สามข้อก่อนจำได้ยัง หนึ่งอะไร มันทำความดีสอง นะ รู้รักหน้าที่สาม อะไร สามัคคีกันไว้ ข้อที่สี่ข้อสุดท้ายใฝ่ใจคนรอบข้าง นะคนรอบข้างของเรามีใครบ้าง มาโรงเรียนเอามาโรงเรียนก่อน ก็มีใครบ้าง มีเพื่อนเพื่อนใช่ป่ะอันดับแรกเลยเพื่อนเพื่อนกันนี่แหละ ต้องคอยดูแลกันนะ เขาผิดปกติไหมเพื่อนๆ เออวันนี้ทำไม เหงา ไม่คุยไม่พูดไม่จาหน้ามือไม่เป็นอะไรต้องคอยดูด้วยนะเออเพื่อนไม่สบายหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าต้องคอยดูด้วย นะคอยดูดูแลเพื่อนด้วยนะครูบาอาจารย์อ่ะ มีใครมีเพื่อนแล้วก็มีครูบาอาจารย์เป็นยังไงบ้างต้องคอยดูแล ซึ่งกันและกัน นะที่โรงเรียน ที่บ้านมีใครบ้างที่บ้านก็มีพ่อแม่เป็นยังไงบ้าง นะต้องคอยดูแลกัน นะคนรอบข้างเราเป็นยังไงบ้างนะพี่ๆน้องๆเราเป็นยังไงบ้างผิดปกติไหม คอยดูแลเอาใจใส่กัน นี่เขาเรียกว่าใฝ่ใจคนรอบข้าง นะเพราะฉะนั้นแล้วสี่ข้อ ที่ หลวงพ่อบอกนี้นักเรียนทำให้ได้ทุกข้อ ก็จะเป็นคนที่มีคุณภาพเป็นคนที่ดี นะ ของสังคม นะของประเทศชาติเลยก็ว่าได้